ก็สวยดูดิโอ้โหชุดนักโทษนะ ชุดโอ้ดิกกี้นะดิกกี้นะลุงเห็นว่าจะอีกแล้วโอ้โห
โอ้ดิกกี้สองตัวแล้ว
โอ้ยดิกกี้สองตัวเลยนะแล้วใหม่มากสภาพใหม่มากดูดิ ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาไลฟ์ชุดช่างนะชุดช่างเป็นยังไงนะครับผมงานนอกนะครับผมตัวนี้เป็นป้าย โอเค จะเป็นตัวนี้นะครับผมแมทเทนครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับสินค้าออกยังไงนะเป็นชุดช่างนะ โอ้โหดู เป็นชุดแบบนี้นะโอ้โหตัวนี้เป็นชุดนี่40 กิโล45เจ๊
คอนเทนเนอร์ลูกกระสอบคอนเทนเนอร์40 กิโลนะ
นี่ครับเห็นป่ะ มาเป็นน้ำหนักนะอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะมันแถมมานะ มันแถมถุงเท้าช่างมานะ ถุงเท้าช่างเราไม่นับนะ <laughs> ถุงเท้าช่างเราไม่นับครับผม ดูครับผมยังมีต่อครับเป็นชุดหมดเลยนะดูแล้วน่าจะเป็นชุดนะดูเห็นพร้อมกันเหมือนกันนะผมบอกให้นะเราก็เห็นพร้อมกันเหมือนกันนะครับผมทางโกดังไม่ทราบนะสินค้าตัวนี้ สวยมากครับผมเห็นป่ะสวยมากครับผมเป็นชุดนะครับผมเป็นชุดช่างนะ ชุดช่างนะ เดี๋ยวดูกันทีละชุดนะสวยๆเลยนะครับผม ดูครับโอ้โหเชี่ยชุดดิกกี้นะชุดดิกกี้โอ้โห ชุดดิกกี้นะโอ้โหโคตรเท่อะ เชี่ยโคตรเท่เลยครับผมโคตรเท่มากเลยนะเท่มากเลยนะโอ้
สวัสดีค่ะน้องลุงสวัสดีค่ะน้องลุง
โหดิกกี้นะดิกกี้นะลุงเห็นว่าจะหาชุดไม่ใช่เหรอ เอาไปใส่เลี้ยงนก เอาไปใส่เลี้ยงนก เนี่ยชุดฟาร์มเลี้ยงนก
อยู่ไหนเนี่ยน้องซันน้องซัน
ถามค่ะเขาฟัง
โอ้ดิกกี้สวยมากครับผมดิกกี้
ถามตัวมาหันหัก
มากครับผมงานเนี่ยมาดูกันนะครับผม ชุดช่างนะกระสอบน่าจะเป็นชุดทั้งหมดนะครับผมน่าจะเป็นชุดนะเป็นชุดทุกตัวนะดูแล้วน่าจะเป็นชุดนะ เป็นชุดหมีนะเป็นชุดช่างนะ นะครับ
จ้าน้องนิคมฝนตกหนักมากเลยค่ะน้องนิคม
โอ้นี่ครับผมดูนะ
น้องคมฝนตกหนักมากเลย
สวยนะผมบอกให้สวยมากเลยครับผมสวยมากๆนะสวยมากๆเลยนะ โอ้โหนี่นะจะเป็นชุดแบบนี้เลยนะ
ลิ้นจากนี่ลูก
เห็นป่ะ สวยมากเลยนะครับผมสวยมากเลยนะ ดูนะเป็นชุดอีกแล้วนะอาร์มนิวครับผมโอ้โหเป็นชุดทุกกระสอบอะครับผมโอ้ใครตามหากระสอบแบบนี้นะจัดไปเลยนะ ใครตามหากระสอบแบบนี้นะใครขายงานสไตล์นี้เป็นทรงวินเทจนะสไตล์แบบนี้นะจัดมาเลยครับผม ดูเลยครับผมใครสนใจนะครับผมสอบถามได้นะครับผมสอบถามได้นะ
กระสอบนี้ตอนกระสอบเดียวเอฟไม่ทันนะคะเราเอาแค่ 3,500 บาท
3,500 บาทครับผมกระสอบนี้ 3,500 บาทนะเป็นกระสอบชุดช่างนะ
กระสอบเดียวส่งฟรีค่ะ
มีกระสอบเดียวเนี่ยเจ๊
ยาดากระสอบ3,500 บาทค่ะ
3,500 บาทบ้าไปแล้วครับผมโอ้โหดูชุดสวยๆแบบนี้นะงานดิกกี้ก็มีเป็นชุดนะเป็นชุดดิกกี้ก็ขายแพงแล้วนะผมบอกให้ได้ราคาเลยนะ
ค่ะขายจริงขาย รับอีกกระสอบหนึ่ง
โอ้ยใครได้ครับผม
โอ้ ขอบคุณค่ะคุณสายพิน
สวยมากครับ 3,500 บาทนะครับผมจัดไปเลยครับผมขอบคุณมากครับนี่คนเดิมไหมครับกับติ๊กเก็ต
คนเดิมจ้า
คนเดิมนะครับผม
คุณสายพินหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์มาแค่กระสอบเดียวเองค่ะ
สวยนะสวยนะโอ้โหดู สวยๆเลยนะครับผมสวยเลยนะครับผม
3,500 บาทโคตรถูกเลยค่ะ
ชุดเท่มากเลยนะเท่มากเลยนะโคตรเท่เลยนะบอกให้โคตรเท่เลยนะ โอ้ย นี่ใส่ไปเดินเที่ยวเลยนะครับผม แต่อย่าไปโดนฝนตกนะครับฝนตกเดินไม่ไหวนะหนักนะ โคตรเท่เลยนี่อะไรวะเนี่ย
อย่างสวยเลย
ครับผม
หายากนะคะ
กระสอบหนึ่งไม่คือหลายตู้ครับกว่าจะมาสักกระสอบหนึ่งนะไม่ใช่ว่าแต่ตู้เดียวมาหนึ่งกระสอบนะหลายตู้ด้วยนะโอ้ยนี่เป็นชุดเด็กนะโอ้เด็กๆให้เด็กใส่นะดูเลยครับผม
โอ้ลิกกี้อีกแล้วโอ้ลิกกี้สองตัวแล้ว
ดิกกี้อีกแล้ว โอ้ยดิกกี้สองตัวเลยนะแล้วใหม่มากสภาพใหม่มากดูดิ สภาพใหม่มากเลยนะ
มาริโอดูซิว่าลิกกี้ไปนาน
ดูไม่เป็นนะไปดูอีกที
น้องซัน น้องซันอยู่ไหนมาเนี่ย
ไม่ทันนะครับผม 3,500 บาทโอ้โหดิกกี้สองตัว
ซันไม่ทันแล้วนะคะหนึ่งตู้มาแค่กระสอบเดียว
ชุดหมีดิกกี้สวยๆแบบนี้เลยนะ
โอ้ลิกกี้ออกสวยๆด้วย
ดิกกี้อย่างสวยอะดูดิครับใหม่ๆเลยนะดิกกี้ใหม่ๆเลยนะดูดิกกี้สวยมากเลยนะ สองชุดเลยนะสองชุดเลยนะ โอ้โหดูนะงานดูนะครับผมงานวินเทจนะโอ้โหใหม่มากใหม่นะแท็กยังอยู่เลยนะแท็กยังอยู่เลยนะ แท็กยังอยู่เลยนะ โอ้โหสีสดอะครับผมใหม่จริงๆใหม่จริงๆครับ
อันนั้นแบรนด์อะไรอีก
วินเนอร์ครับไม่รู้ชุดอะไรนะเป็นชุดช่างนะแต่ชุดช่างหมดเลยนะแต่สวยนะผมให้คุ้มมากเลยครับผมคุ้มมากเลยนะ ชุดนึงขายหลายตังค์นะเนี่ยต่อชุดนั้นนะ เอาไปขายเลยครับ10,000 20,000นะต่อชุดนะ แต่ไม่รู้จะขายได้ไหมนะ10,000 20,000นะ <laughs> ลองกันดูครับผมลองกันดูนะงานหายากแบบนี้นะงานวินเทจแบบนี้นะหายากนะผมบอกให้นะเป็นชุดแบบนี้นะหายากมากๆเลยนะครับผมหายากมากๆนะครับผม สินค้าไม่ได้มีเยอะนะครับผมไม่ได้หาง่ายๆนะเปิดมาโอ้โหแล้วสวยมากผมบอกให้สภาพอย่างโอ้โหอย่าง เนี้ยบแบบเนี้ยบใหม่มากครับผมสภาพใหม่กิ๊บ ดูครับดูนะดูนะครับผมโอ้โห ดูนะแต่ละชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ลิกกี้อีกแล้วนั่น
ดิกกี้เหรอ
โอ้ลิกกี้ลิกกี้รู้สึกว่าใช่ไหมออกไม่ใช่
ใช่ปะ ไม่ใช่ครับตัวนี้มันแบรนด์เลดแคปครับตัวสวยนะเลดแคปนี่สวยเหมือนกันนะเลดแคปเนี่ยครับ
เป็นชุดหมีใช่ค่ะน้องซันเป็นชุดหมีค่ะ
โอ้แล้วดิกกี้ได้มาสองชุดเลยนะ
ตู้คอนเทนเนอร์มาแค่กระสอบเดียวเองค่ะน้องซัน
แล้วราคาแค่ 3,500 บาทแล้วดูอย่างเท่
3,500 บาทเองจ้ะน้อง
โอ้โหอย่างเท่อะ ชุดหมีแล้วใหม่มากสภาพใหม่อีกแล้วนะ3,500 บาทนะครับผมโอ้โหอย่างเท่ โอ้โหนี่ครับผม บางทีก็เอาไปแขวนประดับร้านก็มีนะบางคนก็ซื้อไปสะสมนะบอกให้นะบางรุ่นบางตัวนะก็ซื้อไปสะสมนะ ดูนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสวยๆเลยนะสภาพใหม่มากครับผมสภาพใหม่มาก นี่ครับผมดูนะช่างอะไรก็ดูไปเลยนะครับผม ช่างนู่นช่างนี่นะช่างอะไรก็แล้วแต่นะครับผม แต่ตัวนี้ได้ทำต่อราคาทำต่อได้แน่นอนครับผมราคาไปทำกำไรกันได้แน่นอนนะ นี่ไปจัดชุดแขวนในร้านนะอย่างเท่ครับผม
ยิ่งอากาศหนาวๆช่วงภาคเหนือช่วงนี้ใส่สบายเลย
ครับผม ใส่ไปกระโดดหน้าผาเล่นก็ได้นะใส่ไปกระโดดหน้าผาเล่นก็ได้นะโอ้โหชุดเชลนี่สวยนะชุดเชลนี่สวยนะ ชุดเชลนี่สวยนะ โอ้โหนี่น่าจะเป็นช่างปั๊มเชลแน่เลยนะช่างของเชลนะ โอ้โหดูนะ สวยเลยนะครับผมสวยมากครับสวยมากอุ้ยเชี่ยชุดนี้สวยอะ
อะไรอ่ะ
ชุดไหนนั่นไงชุดนักโทษนี่โอ้โหชุดนี้โอ้โห สวยนี่ชุดนักโทษนะโอ้โหอากาทานนะ
ประเทศอะไรอ่ะ
มาอากาทานเลยนะ ไม่รู้เรือนจำไหนนะครับไม่รู้เรือนจำไหนนะ โคตรสวยเลยอะ ชุดนักโทษเมืองนอกหรือเปล่าเนี่ยครับผม ดูนะโอ้โหอย่างเท่อะโอ้โหตัวนี้ โคตรสวยโคตรสวยดูดิโอ้โหชุดนักโทษนะ ชุดนักโทษนะ นี่ครับผม สวยๆเลยนะโอ้โหราคาแค่ 3,500 บาทโอ้โหมันจะซื้อต่อเลยนะ บอกผมได้นะจะซื้อต่อนะจะซื้อต่อนะคนที่รับไปนะเสียดายมากเลยสวยมากเลยนะครับผมสวยจริงๆนะ 3,500 บาทนะเพราะเราเปิดให้เห็นกันชัดๆเห็นกันตรงนี้นะเห็นพร้อมๆกันนะครับผมเห็นพร้อมๆกันนะเห็นกันพร้อมๆกันนะ เราก็ไม่รู้นะมันเป็นอะไรนะแต่ขายถูกมากครับผมนี่น่าจะขายสัก 2-3 หมื่นนะกระสอบแบบนี้นะ ขาย 3,500 เท่านั้นครับผม 3,500 นะ โอ้โหชุดเท่มากครับ สวยๆเลยนะไม่มีน้อยนะครับผมไม่ได้หาง่ายๆนะกระสอบแบบนี้นะไม่ได้หาง่ายๆเอ้ย
ราคา 3,500 บาทค่ะกระสอบรีวิวลูกค้ารับแล้วนะจ๊ะ
เหมือนของกินเลย เหมือนของกินเลย
ชุดนาซาครับผมมีอยู่ชุดนึงด้วยนะแบบนี้
ราคา 3,500 บาทจ้า
เหมือนของกินเลยจุดนี้
ผมมีอยู่ด้วยนะชุดนี้ สวยมากครับผมโอ้โหชุดช่างนะชุดรวมช่างนะครับผมดูนะครับผม ช่างประปาช่างไฟช่างเครื่องบินช่างซ่อมจรวดก็มานะมาหมดแล้วนะนักโทษมาหมดนะครับผม ชุดสวยมากนะบอกให้ใหม่ผมบอกให้สภาพใหม่มากครับผมสภาพใหม่มาก แล้วได้หัวดิกกี้ไป2ตัวก็เกือบจะได้ครึ่งกระสอบแล้วครับผม2ตัวนั้นก็ได้ครึ่งกระสอบเลยนะ แล้วดูงานที่เหลือนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะสวยมากใหม่มากๆเลยนะใหม่มากๆไม่มีซีดเลยนะผมบอกว่าไม่ซีดเลยนะ 3,500 บาทเองนะโอ้โหอย่างถูกครับผมอย่างถูกอะ ถูกมากๆบอกให้นะโอ้นี่มีกางเกงหลงมาตัวนะ
คุณรัชสปอร์ตออแกไนท์
โอ้
ลูกค้ารับแล้วนะจ๊ะมันมาแค่กระสอบเดียวค่ะราคา
ลูกค้า
3,500 บาท
F ตั้งแต่เริ่มเลยนะเปิดไม่กี่ตัวลูกค้าชอบเลยครับผมสนใจผมมันสวยจริงๆครับผมให้คุ้มมากเลยครับเราดูชุดสวยๆเลยนะครับผมหมดแล้วนะครับผมหมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับผมได้ดิกกี้ไป2ตัวก็หลุดนะครับผมได้ครึ่งกระสอบแล้วนะราคานะ
โอ้ตัวนั้นอย่างสวยเลยเป็นนางสา
โอ้ ดูครับผมโอ้โห ไปทำราคากันได้เลยนะมึงช่างไงนี่มันน่าจะเครื่องบินนะเกี่ยวกับทหารเครื่องบินนะ ป้อมเครื่องบินนะ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะ นะครับผม ลูกค้ารับไปแล้วครับผมดีใจด้วยนะครับคุณอะไรสักอย่างเนี่ยครับผม นี่ครับผม 3,500 บาทกระสอบนี้นะครับส่งให้ฟรีด้วยนะส่งให้ฟรีด้วยนะส่วนเดี๋ยวยังอีกประมาณ5 นาทีเดี๋ยวผมจะไล่ต่อแต่เป็นสินค้าอะไรนะเดี๋ยวลองมาดูกันเราจัดราคาพิเศษกันให้นะครับของดีๆคุณภาพราคาไม่แพงแถมรวมส่งให้ด้วย